สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็วันนี้นะครับพามาชมและมาหาคำตอบกันว่าทำไมถามกันมาว่าตลอดทั้งปีเลยครับคุณนพครับ ยอดมะม่วงเนี่ยเราควรจะไปเลือกช่วงไหนดีครับเอามาเสียบยอดนะครับผมก็บอกตรงนี้ได้ว่านะครับยอดมะม่วงถ้าเป็นยอดที่เรียกว่าสวยงามแล้วก็ เสียบแล้วมันติดได้เร็วนะครับผมแนะนำว่าช่วงที่ เข้าสู่ฤดูฝนหมายถึงว่าช่วงประมาณกลางเดือนหลังจาก สงกรานต์มาแล้วเนี่ย ซึ่งปีนี้เราไม่ได้หยุดก็หลังจากสงกรานต์ในทุกปีเขาเรียกว่าในทุกๆปีนะครับก็ให้รู้ว่ารู้กันว่ายอดมะม่วงช่วงนั้นนะครับเป็นยอดมะม่วงที่เรียกว่าสวยงามพร้อมที่จะนำมาเสียบยอดแล้วจะติดได้เร็วเพราะว่าอะไรตามะม่วงมันปูดตามะม่วงปูดมันดูตรงไหนครับมาดูตรงนี้ไม่ใช่ตาผมปูดเพราะว่า ตากล้องต่อยนะครับก็คือตามะม่วงปูดนะครับไม่ใช่ตาพิธีกรปูดนะครับตาปูดก็คือหมายถึงตรงนี้ก็คือว่า เวลาเรามาเลือกนะครับตาเขียวๆอ่อนๆแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับซึ่งผมให้เป็นเกรด A สำหรับการที่นำเอาไปเสียบยอดเนี่ยตาแบบนี้จะติดได้เร็วซึ่งตาแบบนี้จะเกิดในช่วงที่เรียกว่า หลังจาก เก็บผลไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นขั้วที่มันเป็นติดผลไปนะครับถูกเด็ดไปแล้วตาพวกนี้จะออกมาใหม่เห็นไหมครับตากล้องน่าจะซูมได้ชัดอยู่นะครับตาพวกนี้เหมาะสำหรับการที่เอาไปเสียบยอดมากๆยิ่งเอาไปเสียบตาพวกนี้จะติดได้เร็วเพราะว่าอะไรครับมันพร้อมที่จะ อ่าเรียกว่าแทงยอดอ่อนอยู่แล้วนะครับแล้วตามันไม่ใช่เป็นตาปิดถ้าตาปิดนี้ก็คือว่าถูกเมียต่อยเอ้ยไม่ใช่ครับตามัน แก่นะครับแล้วก็มันจะไม่ค่อยอ่า จะเกิดในช่วงหน้าหนาวน่ะมันคือเรียกว่าตาเขาเรียกว่า มันติดช่อนะครับอย่างน้ำไม้เบอร์สี่ตัวนี้ก็คือมันติดช่อมันไม่เหมาะสำหรับการที่จะไปเสียบยอดอย่างมากเพราะว่าอะไรครับ มัน อยู่ในช่วงติดเกสรน่ะมันจะไม่แทงยอดอ่อนออกแน่นอนซึ่งฤดูกาลที่เหมาะสมก็คือช่วงเดือนเมษายนนะครับ อ่าเขาเรียกว่า กลางเดือนหรือว่าต้นเดือนเมษายนเนี่ยถึงเดือนพฤษภาเลยคือปลายหนาวต้นฝนนะครับให้มาดูยอดได้เลยถ้ายอดปูดเหมาะสำหรับการที่เอาไปเสียบยอดนะครับแล้วก็จะทำให้ยอดติด ติดดีนะครับ แนะนำว่าแผลต้องสะอาด อุปกรณ์ต้องสะอาดนะครับ ถ้าแผลสกปรกจะติดยาก แล้ววิธีที่เหมาะสมที่สุดก็คือ เป็นวิธีที่เรียกว่าฝานบวบแบบประกบนะครับ ซึ่งวิธีนี้ผมทำแล้วนะครับ ขนาดคุณแอนเขาไปลองเทสเป็นมือใหม่นะครับ คุณแอนยังติดเท่าไหร่นะวันนั้นเสียบไปร้อยต้น ตายอยู่ห้าต้นนะ อ่าว่าอ้าวคิดไปเลยครับ จากร้อยต้นตายห้าต้นก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ขนาดมือใหม่ทำนะครับ ก็คือเสียบมะม่วงกุ้ยเฟยกับไซซีเขาเป็นคนเสียบไว้นะครับ ก็ เรียกว่ารอดได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะทำ จะเห็นได้ว่าถ้าเราเลือกยอดมะม่วงถูกช่วงถูกเวลาจะทำให้ได้ยอดมะม่วงที่มีคุณภาพเอาไปเสียบแล้ว ยอดมะม่วงติดได้ดีนะครับ ก็ยังไงวันนี้พามาชมตัวอย่างจริงช่วงฤดูจริงนะครับ เพราะว่าวันที่เราถ่ายทำเนี่ยเป็นช่วงที่วันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วง ช่วงหลังเลิกงานนะครับ ก็พามาชมยอดที่มีความสวยงามและเหมาะสำหรับการที่จะเอาไปเสียบยอด วันนี้ก็หวังว่าเอามาตอบคำถามสำหรับสมาชิกที่ถามกันมาแล้วนะครับ ว่าเลือกยอดมะม่วงฤดูไหนเสียบแล้วติดดีนะครับ ก็วิดีโอนี้เป็นคำตอบสำหรับสมาชิกที่ถามกันมา วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณสำหรับ สมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สมาชิกใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ อะไรมันหยุดไปแล้ว